เราเหมือนกับเด็กธรรมดาเลย นะ วันดีคืนดีแขนขาก็ค่อยๆลีบลง ก็เดินไม่ได้ละ เราทำงานทุกอย่างเลย36ถึงปี38เนี่ย นะ ถ้าจะไม่มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือเลย ท้อมาก ท้อมาก ได้แต่บอกเพื่อนๆบอกว่าเพราะในอดีตพ่อแม่เราจน เราถึงมีวันนี้ ผมเองอาจจะโชคร้ายที่ผมเดินไม่ได้แต่ผมโชคดี เราไม่เคยขอร้องลูกสาวเราต้องมาทำอาชีพนี้ ไม่เคยขอร้องลูกเขยต้องมาทำอาชีพนี้ เราก็โชคดีที่เรามีผู้จัดการสาขา เขาดูแลเรา นะ และสมาชิกอีก 200,000 กว่าคน เราเป็นคนที่โชคดีที่มีเพื่อนร่วมงานทุกคน คิดบวกเหมือนกับเราเลย ทำให้เราเติบโตถึงทุกวันนี้
คุณศรีกรุงและคุณดวงพร อรุณสวัสดี ได้ก่อตั้งบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัด ในวันที่ 27 กันยายน 2533 แต่จุดเริ่มต้นไม่มีอะไรง่ายเลย ในระหว่างปี 36-38 บริษัทประกันต่างพากันปฏิเสธไม่รับงานคุณศรีกรุงถึง 56 บริษัท จากทั้งหมด 62 บริษัท ทำให้ช่วงเวลา 3 ปีนั้น คุณศรีกรุงต้องทำงานหนักอย่างมาก เพื่อพิสูจน์ตัวเองจนเกือบยอมแพ้ไปในปี 38 และในปีนั้นเอง คุณศรีกรุงได้โอกาสในการขายพรบ 300 ฉบับ ที่พลิกชีวิตสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปี 2550 คุณศรีกรุงเริ่มทำงานน้อยลง และส่งต่องานบริหารให้คุณนวพร และคุณดวงสมร อรุณสวัสดี พร้อมกับเริ่มสร้างระบบการขยายสมาชิกอย่างจริงจัง ในปี 2551 จากแนวคิดที่คุณศรีกรุงมองว่า ลูกค้าควรจะได้สินค้าที่ดีและถูก และจะทำให้คนที่มีรถเปลี่ยนจากผู้ใช้ประกันกลายมาเป็นผู้ซื้อและผู้ขายในที่สุด ในปี 2553 คุณพงษ์ธวัฒน์ ก้าวสัมพันธ์ เริ่มเข้ามาดำเนินงานบริหารขยายสมาชิกต่อเนื่อง ตามปณิธานของคุณศรีกรุง ที่ต้องการสร้างคนให้ภูมิใจในอาชีพ มีบัตรนายหน้าให้ถูกต้อง เข้าถึงทุกสังคม เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกคนได้ สร้างคนให้ภูมิใจในอาชีพ รวมพลังและใช้วิธีการทำงานแบบเดียวกัน จนในปี 2556 บริษัทศรีกรุงเติบโตไปอีกขั้น กับยอดขายแตะที่พันล้านบาทเป็นครั้งแรก มีบัตรนายหน้าให้ถูกต้อง ตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา บริษัทศรีกรุงได้ร่วมกับสถาบันประกันภัยไทย จัดอบรมติวสอบใบอนุญาตนายหน้าทั่วประเทศมาแล้วมากกว่า 200 ครั้ง ด้วยงบประมาณมากกว่า 10 ล้านบาท เข้าถึงทุกสังคม เริ่มดำเนินการเปิดสาขาต่างจังหวัดเป็นสาขาแรกที่จังหวัดชลบุรี เพื่อไปให้ถึงลูกค้าต่างจังหวัด ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศ ปัจจุบันบริษัทศรีกรุงได้ขยายจำนวนสาขาอย่างน้อยปีละ 4 สาขา พร้อมกับทีมบริการลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง กระจายสาขาอยู่ทั่วประเทศ พัฒนาระบบบริการออนไลน์ ที่ทุกคนสามารถค้นหาข้อมูลกรมธรรม์ ตรวจสอบรายชื่อนายหน้า รวมถึงการต่ออายุสมาชิกผ่านระบบได้ 24 ชั่วโมง เดินหน้าขยายขอบเขตงานจากประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ สู่ผลิตภัณฑ์ประกันภัยทั้งมอเตอร์และนอนมอเตอร์ ทั้งประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยรถจักรยานยนต์ ประกันอัคคีภัย ประกันมารีนและขนส่ง ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ประกันสุขภาพ ประกันเดินทาง รวมถึงประกันการเสี่ยงภัยทุกชนิด พร้อมเปิดตัวบริษัทศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์จำกัดอย่างเป็นทางการ จากความร่วมมือกับบริษัทประกันชีวิตชั้นนำในคำสัญญาที่ว่าศรีกรุงประกันชีวิต ดูแลทุกช่วงชีวิต คิดเพื่อคุณ พัฒนาระบบบริการครบวงจรในการตรวจสภาพรถที่ละเอียดที่สุด และไปถึงลูกค้าให้เร็วที่สุด เพื่อให้ลูกค้าได้รับการคุ้มครองทันที ด้วยบริการจาก SK Plus เร่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดไปกับ 724 ประกันออนไลน์ เว็บไซต์ที่สามารถซื้อประกันได้ 7 วัน 24 ชั่วโมง ภายใต้การรับรองกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์จากคปภ.และมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก บริการค้นหาอู่ซ่อมออนไลน์ และจองคิวซ่อมรถได้ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ผ่านเว็บไซต์ wecanfix.co.th รองรับบริการด้านสินเชื่อเช่าซื้อ และสินเชื่อด้านประกันภัย โดยบริษัท Lucky Leasing จำกัด บริการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วประเทศ จากช่างมืออาชีพ โดยบริษัทโทระโปรเฟชชั่นแนลจำกัด ภายใต้แบรนด์ช่างเสือ นอกจากความตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์และการบริการแบบครบวงจรแล้ว บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัด เห็นความสำคัญของการทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ทั้งการสนับสนุนทุนการศึกษา ทำนุบำรุงศาสนา สนับสนุนอุปกรณ์สำหรับผู้พิการ บริจาคและร่วมรณรงค์กับองค์กรต่างๆ รวมถึงการช่วยเผยแพร่ความรู้ประกันให้กับบุคคลทั่วไปในทุกช่องทางการสื่อสาร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การันตีด้วยรางวัลจากบริษัทประกันชั้นนำเป็นประจำทุกปี ด้วยเป้าหมายที่ต้องการให้ลูกค้าได้รับความคุ้มครองพร้อมบริการที่ดีที่สุดเสมอมา และรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในปี 2561 คือรางวัลนายหน้าประกันวินาศภัยนิติบุคคลดีเด่น จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.การเติบโตของศรีกรุงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เส้นทางที่ผมจะทำยังอีกยาวไกล ผมจะพยายามทำงานให้ดีกว่าเมื่อวาน เป็นที่พึ่งของลูกค้าและคู่ค้า สร้างคุณค่าให้ธุรกิจได้เติบโตต่อไป ศรีกรุง เติบโตไร้ขีด